รู้ไว้ใช่ว่า
สภาพอากาศที่ร้อนจัด อาจทำให้ร่างกายปรับสภาพไม่ทัน และนำมาซึ่งปัญหาสุขภาพได้ หนึ่งในนั้นคือโรคลมแดด หรือทางการแพทย์เรียกว่า ฮีทสโตรกค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์การสุทธาพานิชจากภาควิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉิน คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ให้ข้อมูลในเรื่องนี้ว่า โรคลมแดด หรือฮีทสโตรกเป็นภาวะที่ร่างกายไม่สามารถปรับตัว หรือควบคุมระดับความร้อนภายในร่างกายได้ ส่งผลให้ร่างกายมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นเรื่อยๆ และทำให้ระบบในร่างกายทำงานผิดปกติ โดยความผิดปกติเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ ปวดศีรษะ มึนศีรษะ ปวดเมื่อยเนื้อตัว รู้สึกอ่อนล้า จนถึงหมดสติไม่รู้สึกตัว จากการที่หัวใจเต้นผิดจังหวะ หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที อาจทำให้เสียชีวิตได้ ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นกับผู้ที่ทำงาน หรือทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นเวลานาน เด็กเล็กและผู้สูงอายุ เนื่องจากร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนได้ดี เท่าคนหนุ่มสาว ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น ความดันโลหิตสูง รวมถึงผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดโรคลมแดดได้มากกว่าคนปกติทั่วไป สำหรับการป้องกันตัวเองจากโรคลมแดด เช่น หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรืออยู่ในที่ที่มีอากาศร้อนจัด ดื่มน้ำในปริมาณที่มากกว่าปกติ อย่าทำให้ร่างกายขาดน้ำ เป็นต้นค่ะ
ติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ในรู้ไว้ใช่ว่าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้นะคะ